มาแชร์เป็นเมนูนมอัลมอนด์ปั่นแล้วกันค่ะ ก็เลยจะมาตั้งชื่อเมนูนี้นะคะว่า Golden Almond Milkshake นะคะ ต้นทุนของวัตถุดิบนะคะ ที่เราใช้ในแต่ละแก้วอะค่ะ ให้ด้วยนะคะตอนท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่แก้ว 16 ออนซ์กันนะคะ ใส่นมอัลมอนด์ไปที่ 5 ออนซ์ค่ะ Golden Syrup นะคะ เอา 2 ออนซ์ค่ะ น้ำแข็งนะคะ 1 แก้วค่ะ อันนี้พี่เน่จะใช้โปรแกรมปั่นนะคะที่ 25 วินาทีก็พอค่ะ เป็นโปรแกรมมิลเชคนะคะ เสร็จแล้วก็กดปั่นได้เลยค่ะ บีบแต่งแก้วก็ได้นะคะ แล้วแต่จะตั้งเลยเนาะ เพิ่มความน่าทานขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็ได้ จะได้ไม่เสียของ แก้ว 16 ออนซ์นะคะ ตัวนมแอลมอนด์นะคะ ที่พี่เน่ใช้มา 5 ออนซ์เนี่ยนะคะ ก็คือจริงๆต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 17.5 บาทนะคะ เอาเป็นกลมๆที่ 18 แล้วกันเนาะ แล้วก็สำหรับตัว Golden Syrup นะคะ พี่เน่ใช้ไป 2 ออนซ์ค่ะ 2 ออนซ์เนี่ยก็คือคิดอยู่ที่ประมาณ 3 บาทนะคะ จริงบอกว่าราคาต้นทุนเนี่ยค่ะ อาจจะมีความแบบสูงต่ำกว่ากันนิดหน่อยได้เนอะเพราะว่าบางทีราคาซื้อของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ก็ทีนี้เนี่ยน้ำแข็งแก้วนะคะ ก็พี่เน่คิดรวมไปว่าตีให้ว่า 5 บาทแบบนี้นะคะ ก็เพราะฉะนั้นแล้วรวมๆแล้วแก้วเนี้ยค่ะ ก็คือเท่าไหร่อ่ะ 18บวก3บวก5ก็ 26 บาทนะคะ ยังไม่ได้รวมค่าน้ำค่าไฟอะไรนะคะ ก็คืออันเนี้ยค่าวัตถุดิบที่เราแบบเห็นกันในแก้วนี้เลยนะคะ 26 บาทนะคะ